ทำเพื่อนฉันเจ็บชีวิตแกก็ต้องจบ
งานเนี่ยสนุกแน่
มึงคิดจะสู้อยู่ไหมล่ะ แกแค้นอะไรเด็กช่างนักหนาวะเด็กช่างมันเท่และมีความศึกษากว่าแกเหรอ
เอามาสิวะ
เฮ้ยหนุ่ม เสื้อเขียวไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่เลยว่ะ เจอสปาร์ต้าแน่
เฮ้ยไปเลย ตลกเหรอเฮ้ย
แล้วอย่าบอกใครเรื่องที่ฉันช่วยชีวิตนายไว้ล่ะ
งั้นก็ตายกันให้หมดไปเลยนี่แหละ เฮ้ยล้อเล่นแล้วกันนะ
เฮ้ยพวกเราคอนเสิร์ตดาก้าจะมาแล้วนะเว้ย
สนุกแน่งานนี้
จริงรอไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออ นี่เราจะไปแค่ฟังเพลงกันเฉยๆใช่ไหมเพื่อน
ฟังเพลงดิแต่ก็ฟังพวกหมาแดงอ่ะมันร้องด้วย
ร้องยังไงนะ
คำพูดพวกมันแม่งอะไรเยอะแยะวะเหม็นขี้ฟัน มันแรงอะไรนะได้แค่ลองรับหลังอ่ะ
รับหลังอ่ะดีแล้ว เดี๋ยวถ้าพูดต่อหน้าเดี๋ยวไม่เหลือปากไว้กินข้าว
เฮ้ยพวกหมาแดงอ่ะเห่าอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเลย
นี่ก็พูดภาษาคนเลยนะ ถ้าคนด้วยกันอ่ะก็น่าจะฟังรู้เรื่องอยู่นะ
เย็นไว้ก่อน
เออก็ห้ามมันหน่อยเดี๋ยวเข้ามาก็ได้ตายหรอก <laughs>
เฮ้ย ตอนเด็กต้องเขียนตบปากเหรอวะพูดมากหาย
อะไรวะ ตึงเฉย
เฮ้ย ไอ้นี่นี่ว่ะ เฮ้ยไอ้หนู โดนฟันทีเดียว เจียวหดเลยเหรอ
หดเหรอ เออหด ก็เหมือนไอ้นี่ไง สีหน้าวันนั้น กลัวจนหัวหดเป็นเต่าเลยนี่ ไหนใจหน้าหลอนอีกที่ตอนนั้นก็โดนฉันฟันอ่ะ ส่วนแกเหรอ ฟันฉันอ่ะ
ทุยทุยทุย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
โอ้ย เฮ้ยพวกนายไปนั่งกันก่อนมา
เออไปดิไป
เดินไม่ไหวนี่
เออไปนั่ง
โอ้ยตะบมอ่ะ ไม่น่าเลย
ฝีมือพวกเราตกลงปะวะหรือพวกมันเก่งขึ้น
โธ่ครั้งนี้เราแค่ยังไม่เอาจริงแหละเพื่อน
โอ้ยยังไม่เอาจริงบ้าอะไรล่ะมีนายคนเดียวที่ยังไม่เอาจริงอ่ะ
เป็นภาระให้พวกเราอีก
ก็นี่สินะที่เรียกว่าเพื่อนรักเพื่อนตายอ่ะ จากวันนี้ จะมีเรา เล่นนะ
พอก่อนตุลาพอก่อนเลิกร้องได้แล้วเดี๋ยวพวกเราได้ตายจริงเพราะเสียงร้องนาย
เออเพื่อน คือเราอ่ะอาจจะไม่ได้ไปคอนเสิร์ตดาก้าแล้วนะ
ทำไมวะ
พ่อแม่เราเพิ่งเลิกกันอ่ะเราเดินปล่อยแพเนี่ยไม่มีตังค์เลยไม่รู้จะได้เรียนต่อไหม
พูดจริงไหมเนี่ย
พูดจริงดิเราจะโกหกนายทำไมอ่ะ
เออแล้วทำไมนายไม่ไปหางานทำวะ
ไม่เอาอ่ะนายไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอเสื้อช็อปเปื้อนฝุ่นอ่ะคงกอดไม่อุ่นเท่าเสื้อแบรนด์เนมอ่ะ
เดี๋ยวหนักเลยเนี่ยหนัก
เฮ้ยคำนี้ต้องเอามาจากจอห์นซีน่าอีกแน่เลยว่ะ
เฮ้ยนายก็ดูเหรอ
โอ้ฟัง เลิกดูเถอะ เลิกดู
ตุลาเอาเด้อนายแค่เป็นจอห์นซีน่านะแล้วทำไมนายสู้ไม่เก่งเหมือนเขาเลยวะ
ฮะนายจอห์นซีน่าเดียวกันไหมเนี่ย ของเราไอคนที่ออกช่องในทีวีอ่ะช่อง WWE อะไรนั่นอ่ะ
คนเดียวกันซะด้วย
เออคนเดียวกันด้วยว่ะ
มันดูยังไงของมันวะ
นั่นน่ะดิ
ชักสนุกขึ้นมาแล้วสิ
เฮ้ยเสียงหมาแก่ที่ไหนวะ
เสียงอะไร หูฝาดเปล่า
นั่นน่ะดิ
เมื่อกี้เราได้ยินอ่ะ เสียงแก่ๆอ่ะ
เฮ้ยเริ่มคอแห้งแล้วนายไปซื้อน้ำให้หน่อยดิ
อะไรนายก็ไปด้วยกันดิ
เฮ้ยตุลาขอด้วยแก้วหนึ่งเว้ย
เอาอะไรฟังกันไหมเนี่ย
เก๊กฮวยลำไยอัญชันไป
ก็ได้วะ
เออไป
บิวนี่นายเป็นอะไรกับแฮมวะ
ฮะไม่เป็นไร
ไม่ได้เป็นไรเฉย
เราเห็นนะช่วงหลังเนี้ยนายไม่ค่อยต่อยแฮมเลย
เออ มันแค่มีไหวเฉยนะ
นี่บ้าเลยวันนี้จะจูบกันอยู่แล้วบอกไม่มีจังหวะ
คือ
ไม่ต้องพูดเลยปะ ระหว่างเรากับมันน่ะ เองจะเลือกใคร
ใจเย็นดิวะ
แค่นี้เลือกไม่ได้หรอวะ
เออหยิบเงินดิ ถ้าให้พูดตรงนะฉันก็ต้องตอบว่า เป็นพวกนายอยู่แล้วดิวะ
เฮ้ยสวยเพื่อน
ต้องงี้ดิเพื่อน
เจอมาข้างหน้าใส่ยับเลย
ได้ครับเจ้านาย
เฮ้ยเพื่อนพอดีเรานัดสาวไว้อะขอตัวก่อนนะ
โอ้แม่งหลายว่ะ
เออเดี๋ยวนี้มีสาวนี่ไปเถอะ
ขอวันเดียว ไปแล้วเดี๋ยวสาย
โชคดีไอ้โชคเลือดนะ
เฮ้ยว่าแต่นัดไปคุยกับสาวที่ไหนวะ
นั่นดิ
โถ่ยตังก็ไม่ให้ให้ซื้อนู่นซื้อนี่
อ้าวจะรีบไปไหนจ้าคนน้อยไม่ต้องสงสาร
มาจากไหนเนี่ย
เอ้า ได้ข่าวบ้านแตกแยกกันเนี่ยพ่อแม่ก็แยกทางแถมไม่มีเงินเรียนอีก
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้า ก็อุตส่าห์ไปบอกเพื่อนรักแท้ๆเห็นไหมเพื่อนช่วยอะไรปะ แต่ไม่เป็นไรเว้ยพี่กรณ์พี่ชายที่สุดแสนใจดีคนนี้เนี่ยจะช่วยนายพี่มีงานให้ทำ
อยู่ๆก็มีงานให้
แต่งานนี้เสี่ยงนะแต่ถ้าทำอ่ะ รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านเลยนะเว้ย
ขนาดนั้นเลยเชื่อได้ปะเนี่ย
ดิ
งานอะไรเนี่ยพี่
เภสัชกีฬา
คือ
ก็วิ่งยาไง
ฮะมันไม่ใช่อนาคตร้อยล้านเลยมันร้อยคดีแล้ว
เฮ้ยอย่าบอกนะนี่ จำคำพูดนี้มาจาก
จอห์นซีน่า
เฮ้ยนี่ก็ดูเหมือนกันเหรอ
โอ้ยพี่แฟนตัวยงเลยอ่ะคนเนี้ย
โอ้เอ้ย แต่พี่ก็ว่าพี่ดูทุกตอนนะทำไมไม่คุ้นคำนี้เลยวะ
พี่ดูจริงปะเนี่ย
เอาจริงดิ
โอ้อันนี้แฟนยงตัวปลอมแล้ว
เขาดูมาเขาชกไฟชนะล่าสุด
ฮะอะไรเนี่ย
ว่าแต่จะทำไหมงานอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวกัน
เฮ้ยเดี๋ยว ในเมื่อเองก็รู้ความลับแล้ว มีให้เลือกสองทาง ไม่ทำก็ตายซะ
ไม่เอาไม่เลือกอ่ะไม่เลือกทุกทางอ่ะ งานอะไรครับพี่ ทำได้ผมรับหมดเลยมาเฮียพี่มา
ว่านอนสอนง่ายอย่างนี้สิวะ
โอ้ย ทำไมต้องมาทำแบบนี้เนี่ย พอยหมอนั่นคนเดียวเลย
เฮ้ยน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่มันจะจับผมเลยพี่จะจับผมเลย
เฮ้ยพูดเสียงดังทำไมอย่าโลกดิเดี๋ยวก็โดนจับกันหมดหรอก
ขอโทษพี่
พี่แมวของยา
โอเคพี่นี่ครับ
เออ ขอเช็คแป๊บนึง 1 2โอเคครบ
ครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูชัดๆดิ เสื้อเทคโนแดงนี่หว่าโหทำงานอย่างนี้นะเสียชื่อเสียงปะเนี่ย
อันของเพื่อนผมอะพี่ไม่ใช่ของผมผมไม่ใช่เด็กช่าง
ของเพื่อน
ครับ
โอเคไป
โอ้ยลืมได้ไงเนี่ยเรื่องสำคัญแท้
ลุง ลุงกลับมาแล้วนะ
อืม เออ
วันนี้หนูซื้อข้าวน้ำอ่ะของที่ลุงชอบกินมาด้วย
อ่าขอบใจเองมาก ลุงเห็นเองเป็นคนดีแบบเนี้ย ลุงเองก็ดีใจ
ลุงหนูมีอะไรจะบอก
อืม
เราจะมีบ้านกันแล้วนะ
ฮะ
หนูเก็บเงินอ่ะใกล้ที่จะครบแล้ว
อืม <laughs> ขอบใจนะเองก็ดูแลตัวเองด้วยอย่าหักโหมงานให้มันมากนัก
โอ้ลุง
อืม
โอ้ยังไหวแค่นี้โอ้สบายสบายกินข้าวก่อนดีกว่ามาลุง
เออดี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 
เนี่ยของโปรดลุงเลย
อืม
อ่ะเดี๋ยวหนูป้อนนะ
เออ
โอ้ย โอ้ยเก่งเก่งเก่งยอดเลยเก่งมากเก่ง
ข้าไม่ให้เด็กแล้วนะเว้ย
โอ้เดี๋ยวนี้เก่งนะเราอ่ะต่อปากต่อคำได้ด้วย
อืม
อีกคำหนึ่งชื่อ ชื่ออีกคำหนึ่ง
โอ้แป๊บนึงลุงเพิ่งนึกได้ลุงมีอะไรจะให้
อะไรเหรอลุง มาเดี๋ยวหนูช่วยนะ
ของอันเนี้ย ลุงได้มาจากพ่อของลุงลุงรักสร้อยเส้นนี้มากๆเลยแต่ลุงยกให้เอง
อ้าวถ้าลุงรักลุงให้หนูทำไมลุงเอาไปหนูไม่เอา
อืม ถ้าวันไหนที่ลุงไม่อยู่แล้วเวลาที่เองคิดถึงลุงเองก็จะได้มองสร้อยเส้นนี้
ขอบคุณมากครับ
เออ ดีดี
สร้อยเส้นนี้หนูจะรักษาเท่าชีวิตหนูเลย
อืม
ลุงลุงลุงเป็นไรไหมเนี่ยลุงลุงลุงไหวไหมเนี่ยลุงลุงลุง
โอเค โอเค
โอเค อยู่กับหนูไปนานๆนะ
เอาได้นะ
เดี๋ยวไม่ทิ้งหนูไปไหนนะ
ลูกค้าคนนี้ใครวะเนี่ยช้าจังเลยเดี๋ยวไม่ให้ของหรอก เฮ้ย ไอ้เขียวนี่หว่า มาทำอะไรแถวนี้วะ เฮ้ยชิบ เฮ้ย
ไอ้แดงนี่หว่ามาทำอะไรแถวนี้วะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ แดงก็คือแดงเว้ย นายยิงเราทำไมวะ
นี่แดงกับเขียวมาส่งยากันเหรอจ๊ะ
เราตกลงกันแล้วนี่ว่าจะไม่บอกใคร
อ้าวก็รอบก่อนนะแกกระทืบฉันอะรอบนี้ถือว่าเจ้าไปแล้วกัน
เฮ้ยนี่เองหลอกใช้ข้าเหรอวะ
อ้าวใช่สิวะเด็กช่างเร็วๆอย่างพวกแกโดนแค่นี้ยังน้อยไปเว้ย
แกแค้นอะไรเด็กช่างนักหนาวะเด็กช่างมันเท่และมีความศึกษากว่าแกเหรอ
อ๋อ มีการศึกษาเหรอเท่เหรอ ฮะ โอ้จอกบอกเจ๋ง แต่เขียวไปไหนเนี่ย
ไอ้แก่ ใส่หัวไปซะ
โอ้
ให้โอกาสเร็ว
โห
เฮ้ย ยังกล้าเสนอหน้ามาอีกเหรอวะไอเด็กบ้าน
ข้างหน้ามีปืน ด้านหลัง มีมีด สงสัยวันนี้จะไม่ใช่วันของกูอะ
ไป เฮ้ยฟังกูก่อน
เป็นไรเปล่า
รับ เจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหมเนี่ย ไหวไหม
ปืนเฉียวแค่นี้ทำอะไรจอห์นซีน่าไม่ได้หรอกเว้ย
ลุงนี่ไม่น่าช่วยเลยให้น้องต่อไป
ไปดีกว่าละ
ไปลงไหมลงไหมลงไหม
ลงไปนอนเรือไป
ไปจอห์นซีน่าปล่อยมัน
เฮ้ยพวกเราว่าแต่นายทำเสื้อช็อปแบบนี้ทำไมเนี่ย
ฮะ
นายทำเสื้อช็อปแบบนี้ทำไม ทำไมถึงทำอย่างนี้
เฮ้ยเขียวมา
เฮ้ย ใส่เสื้อช็อป
นี่ไงเพื่อนมันอยู่นี่
อ้าวแพ้แล้วยังเรียกเพื่อนมาช่วยอีก สายเขียวของแท้ว่ะ
ทำเพื่อนฉันเจ็บชีวิตแกก็ต้องจบ
งานเนี่ยสนุกแน่ กับไก่อย่างพวกนายอ่ะ ใช้แค่มีดพอเว้ย
ถ้าพวกแม่งแน่จริงอ่ะก็ให้พวกแม่งเข้ามาแต่พวกแม่งพลาดเมื่อไหร่อ่ะ พวกมันได้ตายแน่เว้ย
ได้เว้ยเดี๋ยวเว้ย
มาดิมา มาดิ
โอ้ยเป็นไปตามแผนที่ฉันคิดไว้เป้เลยหลอกให้พวกแกมาฆ่าตีกันเองเนี่ยโอ้ย เฮ้ย มึงคิดจะสู้อีกไหมคะ เด็กน้อย
หยุดทำเพื่อนฉันนะไอ้สารเลว
อะไรแล้วแกดีนักเหรอวะฮะซื้อยาจากฉันแล้วไปเสพเนี่ยนี่เหรออนาคตดีของชาติเนี่ย ส่วนเองเนี่ยฮะ เป็นเด็กบ้านแตกใจแตกจนต้องมากลายเป็นเด็กส่งยาเนี่ย เอาเป็นว่านะ จะสีไหนอ่ะไม่ว่าแดงหรือเขียวพวกแกก็เลวเหมือนกันทั้งนั้นแหละเอางี้ไหมง่ายๆเดี๋ยวจะอนุเคราะห์ส่งให้ไปตายทั้งหมดเลย
ปล่อย
เฮ้ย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 ปล่อยดิวะเฮ้ย
ปล่อยมา ปล่อย
เฮ้ยเอามาสิวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนยิง เองก็ไม่โดนยิง
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ถึงเวลาแล้วสินะ
ยิงดิ แน่จริงก็ยิงดิ อยากยิงใจจะขาดเลยไม่ใช่เหรอฮะ มีปืนอยู่ในมือแล้วก็ยิงดิ บอกให้ยิง ยิงดิ บอกว่าให้ยิง ก็กล้ายิงเนี่ยแต่โทษทีวันนี้ไม่ใช่วันตายของตูอะ ลุงหนูกลับมาแล้วนะ ลุง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยลุงใครยิงลุง เฮ้ย ลุง ลุง ลุงลุกขึ้นมาก่อนลุง หรือว่า เฮ้ยมาดิวะ ลุง ไอ้พวกเวรนั่น ไอ้ขยะสังคมเอ้ย ฆ่าให้มันหมดเลย ปารัมปารัมปารัมปาตาราปัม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 ปารัมปารัมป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 ะระปะระปัมปัมปัมปะระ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 ปะปัมปะระปัมปะปัมปัมปะระปะระปะระปัมปัมปะระปะระปัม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 ปะระปะระปัม สนุกแน่งานนี้ <laughs>